ค่ะ
อ่า
หนูชื่อเด็กหญิงนาริบุญชั้นอนุบาล3โรงเรียนบ้านปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส
อ่า หนูชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมุลาลีค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ โรงเรียนบ้านปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออรุณทิติยาค่ะ ชั้นป.3
ชั้นอนุบาล3โรงเรีย
ชั้นอนุบาล โรงเรียนอะไร
นบ้านปะลุรู
โรงเรียนบ้านปะลุรู
อำเภอ
สุไหงปาดี
จังหวัด
นราธิวาสค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะคะเกี่ยวกับรูปร่าง วงกลมเรื่องแรงเสียดทานนะคะนักเรียนเคยเห็นไหม ของ บางอย่างเราผลักไปข้างหน้ามันจะไปได้เร็วแต่บางอย่างเราผลักไปข้างหน้ามันจะไปได้ช้าของที่มันผลักเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งนะมันคือชื่อมันเกิดแรงเสียดทานนะคะเขาเรียกว่าแรงเสียดทานนะคะนะคะนักเรียนคิดว่าอะไรบ้างที่มันสามารถ ผลักไปข้างหน้าได้เร็วช้า โดยเฉพาะรูปทรง คุณครูให้เลือกรูปทรงก่อน รูปทรงวงกลมรูปทรงกลมมีสิ่งของอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงกลม
ลูก สี่เหลี่ยม
ยกมือค่ะใครจะตอบ อะไรเอ่ย
อะไรคะ
ส้ม ส้ม
ส้มค่ะ
ส้มค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะคนต่อไป
ลูกบอลค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะ
ก้อนหินค่ะ
ค่ะ ก้อนหินค่ะ
ค่ะ
ส้ม ลูกบอลก้อนหินที่นักเรียนเคยเจอใช่ไหมถ้าเราเอามือผลักนักเรียนคิดว่ามันจะไปไหมมันจะไปไหม
ก้อนหิน
ไปใช่ไหม ที่ไปสาเหตุที่ไปเกิดจากแรง
เสีย
เสียดทานนะคะเกิดว่าแรงเสียดทานอันนี้เราจะมาทำของเล่นนะได้ของเล่นแรงเสียดทานขึ้นจากวงล้ออันนี้ถามว่าวงล้อนี้เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย
ค่ะ
กลม
วงกลมนะคะวงกลมไปดูว่าวงกลมอันนี้มันจะเกิดแรงเวลาเราผลักมันจะไปไหมนะคะเอาดูเป็นอุปกรณ์ชื่อว่าวงล้อ
ไป
วงล้อหมุน
วงล้อหมุน นะวงล้อหมุน วงล้อหมุนหมุนเลย
วิ่ง
วงล้อหมุนชิหมุนหมุนเที่ยงนะคะเอาดูว่าเรามีอุปกรณ์นะคะนี่นะว่าเทปกาวอันนี้เทปใส อันนี้อะไรคะ กรรไกร อันนี้ หลอดนะคะแล้วก็อันนี้คือแท่งไม้
หลอด สุดท้ายคืออะไรคะ
สุดท้ายนี่คืออะไรคะ การ์ตูนนะคะการ์ตูนมีสองแบบคือการ์ตูนอะไรคะ
การ์ตูนค่ะ มีรูป โดเรมี
โดเรมีกับโดเรมอนนะคะ
โดเรมอน ค่ะ
เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ทำตามคุณครูนะคะ ทำตามคุณครู
นักเรียนหยิบอุปกรณ์มาคนละ1ชิ้นนะคะเอานักเรียนคิดว่าเลือกเลยค่ะ
เลือกเลยอุปกรณ์
เลือกเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำตามคุณครูนะคะ
คนละหนึ่งชิ้น ทำตามคุณครูนะคะ
ต่อไปอันที่หนึ่งเราเอาไม้เลือกไม้เลยค่ะว่าเราจะ
อันที่หนึ่ง
เอาไม้สองแท่งหยิบไม้เลยค่ะ
หยิบไม้ คนละสองแท่ง
หยิบเลยค่ะสองแท่ง เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะนักเรียนหยิบเสร็จแล้วนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนเอาเทปใสนะคะมาติดตรงนี้นะ
พร้อมหรือยัง หนึ่งสองสามโอ้
ได้ไหมคะ
ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ลอง
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวคุณจะผลักไปค่ะ ได้ไหม
ได้ไหม ลูกนี้ลองค่ะ
ลองผลักมาค่ะเอาติ๊กลองผลักมาค่ะ
ลองค่ะ ลองค่ะ
ให้มันแรงๆเลยค่ะไปหยิบมาไปหยิบมา
เก่ง ไปเลยค่ะ เบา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 ไปแล้ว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 โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยนะคะผม ทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นค่ะยืนชิดกันเลยยืนชิดกันเลย
ยืนค่ะยืนค่ะ
ชูขึ้นค่ะเดี๋ยวครูมาเสร็จแล้วค่ะวงล้อหมุน
หมุนปิ้ง
หมุนกลิ้ง ชูขึ้น
ชูค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค หมดไปสวัสดีค่ะ